สวัสดีจ้ะพี่น้อง ลูกหลานบ่อยู่ ข้อยก็เลยได้โอกาส เก็บหมอนเก็บผ้าห่ม เก็บผ้าปูที่นอนไปซัก เหลือแต่หมอนข้าง โอ้ย คนลูกหลานหลายเนาะ ตุ๊กตาเต็มอยู่ หลานหลายคนพี่น้อง <laughs> เลยหื้อผ้าห่มหื้ออิหยังไปซัก แล้วอยู่พี่น้อง บ่ทันได้แล้วอยู่ เก็บของไปซัก ผ้าห่มสี่ห้าผืน <laughs> หลานบ่อยู่ เขาไปบ้านยายเพิ่นเนาะ เพิ่นไปบ้านยายเพิ่น นี่ผืนหนึ่งกองอยู่นี่ ผืนหนึ่งอยู่ในนี่ ปู๊น ผืนหนึ่งตากแล้ว เสื้อผ้ายายนี่ก็ขึ้นฮาวแล้ว ตากแล้ว หมอนนอนอยู่พุ้น <laughs> นอน หมอนสี่หน่วยนอนอยู่พุ้น เอ้ย สองกะละมังอยู่ในนี่ ผ้าห่มผืนหนึ่งในเครื่องพี่น้อง ได้โอกาสซักซั่นเด้ โอกาสซัก หลานบ่อยู่บ้านเนาะ เพิ่นไปเที่ยวหายายเพิ่น อันนี้ก็ได้โอกาส เมื่อยอยู่ตัวละ <laughs> ย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เมื่อยอยู่ มื้อนี้งานบ้านหลาย หลานบ่อยู่ได้โอกาสเฮ็ดหลายอย่างอยู่ กวาดยักยงยักใหญ่หมู่นั่นล่ะพี่น้อง กวาดเฮียนกวาดซาน ถูเฮียนถูซาน บ่อึดแต่แนวเฮ็ดคันอยู่บ้าน คันหลานบ่อยู่น่ะข้อยน่ะ โอ้ย เวียกหลายอยู่ ผ้าห่มจักผืน ผ้าห่มห้าผืน ผ้าห่มห้าผืน หมอนข้างสองหน่วยบ่ได้เอามาใส่แดดเลยพี่น้อง ได้แต่หมอนหมุนน่ะสี่หน่วย <laughs> ลูกหลานก็นอนนำย่าเบิดซุคนเนาะ เฮียงกันไล่ใส่ทั้งเฮียนพุ้นละ กวาดบ่อนอน ถูแล้วเรียบร้อย ผ้าปูที่นอนปูเรียบร้อย ผ้าปูใหม่ ผืนใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว หื้อแต่ผ้าห่มมาซัก โอ้ย ผ้าห่มกับหมอนข้างหมอนหมุน โอ้ ทันแล้วอยู่พี่น้อง เหลืออีกสองผืน เหลืออีกสองผืน นั่งพักเมื่อยกัน พักยก พักยก สองผืนหนึ่งแช่อยู่ในกะละมัง ย่านมันเครื่องปั่นผ้าปั่นบ่ทันใจเลยเอาลงกะละมังพร้อม <laughs> เอาลงกะละมังพร้อมพี่น้อง มื้อนี้ซกน้อยสันเด้เบิ่งนะ ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าหนาวเนาะ ช่วงอยากมีแดดจักหน่อย ก็เลยเอ้ยซักผ้าห่มกันนะซั่นดอก ซักผ้าห่มเอาหมอนมาผึ่งใส่แดดกันนะ หมอนสี่หน่วย จะยกโต๊ะออกมาผึ่งข้างนอกให้มันหอมๆแดดอยู่ ค้างอยู่กะละมังสองผืน อยู่นี่สอง ไปตากแล้วผืนหนึ่ง บ่ นอนบ่หลายคนดอก สามสี่คน <laughs> ลูกหลานเนาะพี่น้อง นอนกับลูกกับหลานไอ้นี่ ลูกหลานเขาก็บ่ไปนอนนำพ่อนำแม่เขาเนาะ เขาก็อยู่นำย่า เบิ่งเขาไป เลี้ยงเขาไป หาเทื่อเฮาเฒ่าไปแล้ว เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ หาเทื่อเพิ่นเบิ่งเฮาเนาะ <laughs> เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง ไปยองให้มันแล้วก่อนนะ อยู่กะละมังบ่ทันแล้ว เท่านี้แหละจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ